ครับผมหลายคนก็ทักมาถามว่าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดคลิปลง TikTok แหน่อธิบายเรื่องเกี่ยวกับมอสกาฬสินธุ์ ผมได้อธิบายใน Facebook เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะแล้วน้องก็ได้ทักมาขอโทษผม และผมก็บ่ได้ถือโทษโกรธเคืองให้อภัย และก็ได้สอนน้องไปว่าอย่าไปเฮ็ดกับไผแบบนี้อีก สังคมนี้นี่เป็นสังคมที่เราต้องเรียนรู้หลายๆอย่าง มีทั้งคนจริงใจมีทั้งคนตอแหลมีทั้งคนที่ซ้ำเติม แต่เราต้องผ่านมันไปให้ได้ด้วยสติ แต่ผมให้อภัยน้องมอสแล้วก็บ่แม่นว่าสิได้กลับมาเป็นคือเก่าเด้อครับเด้อ แก้วที่มันแตกไปแล้วมันไม่สามารถที่จะประกอบกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ แต่คนอย่างผมก็ไม่เคยถือโทษโกรธเคืองใคร ผมก็เลยบอกน้องไปว่า ให้สู้ตามชีวิตของเจ้าของ ส่วนเพลงวาระสุดท้ายผมบ่ได้ลบออกนะครับ ผมสิปล่อยไว้ให้เป็นผลงานของน้อง และผมอนุญาตให้น้องเอาไปลองทำมาหากินได้ รับงานโดยตัวเองโดยบ่ต้องจ่ายผมแม้แต่บาทเดียว และน้องก็จำไว้เป็นบทเรียนว่า น้องต้องเจอสังคมหลายๆมากกว่านี้มีทั้งคนใจร้ายคนหวังดี คนขี้ถี่คนเอาเปรียบ ถามว่าโตของผมนี่ดี 100% บ่ ผมให้สังคมตัดสิน หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าเป็นหยังคือบ่มีผู้ใดอยู่กับผมได้เลย คือมันอยู่สบายเกินไปครับมันก็เลยเป็นแบบนี้ และมื้อนี้ผมก็ได้ไปอาบน้ำมนต์มาเรียบร้อยเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตของผมนะครับแต่ว่าพระเพิ่นบอกว่าห้ามฆ่าสัตว์เด้อว่าซั่น แต่ฆ่าของได้พะนะ เกินไปนะ